สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์เขตบางกะปิในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,632 คน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเป็นสถาบันสรรสร้างปัญญาของสังคมและสร้างผู้นำเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากลด้วย3สร้างคือสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคตและสร้างคุณประโยชน์ให้ชุมชนและสังคม มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และก้าวหน้าไปได้ด้วยดี โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทุกคนได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าตนเองมีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จทางการเรียนรู้ตามที่ตั้งใจไว้ในโอกาสที่แต่ละคนได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความสำเร็จดังกล่าวและจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานในภายภาคหน้า ข้าพเจ้าจึงขอฝากข้อคิดดังที่ได้เคยกล่าวไว้ในที่ประชุมครั้งหนึ่งว่า การทำงานกับการศึกษาเล่าเรียนนั้นมีปัจจัยสำคัญที่ไม่ได้แตกต่างกันคือต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่น ในการทำงานใดก็ตามเมื่อทำอย่างมีระเบียบวินัยงานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอนและหากมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องและตรงจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพัฒนาซึ่งโดยธรรมชาติเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันหลายคนหลายหน่วย ระดับมีระเบียบวินัยจึงสำคัญอย่างมากผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติงานพัฒนาต่อไปจึงควรสร้างสมอบรมระเบียบวินัยในตนให้เจริญยิ่งขึ้นอยู่เสมอ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 6-8 มกราคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 409 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 6-8 มกราคม 2568 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะส่งร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์อีกทั้งจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์มะเร็งแห่งชาติสิงคโปร์และจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาอักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ณทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชโอวโรกาสให้นายลอเรนซ์วองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์ตลอดจนรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่พร้อมติดตามงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยเลขาธิการกปร.มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยเสื้อกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่นักเรียนครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมติดตามงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านเด่นชาติเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลพิเศษใกล้ชายแดนไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 20 คนและบุคลากร 6 คน เมื่อปี 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานกปร.พิจารณาให้ความอนุเคราะห์แก่โรงเรียนบ้านเด่นชาติโดยได้ประสานการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสนองพระราชดำริตามที่โรงเรียนได้ขอพระราชทานแล้วได้แก่โรงเลี้ยงไก่ไข่กิจกรรมเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าเมล็ดพันธุ์ผักและโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคล้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาดำเนินการพร้อมถ่ายทอดความรู้พัฒนาทักษะประสบการณ์ที่ถูกต้องและเหมาะสมในการเพาะปลูกพืชประมงและปศุสัตว์ ส่วนที่โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้วได้ส่งเสริมให้ผู้ปกครองและคนในชุมชนที่สนใจเข้าร่วมฝึกอบรมพร้อมกับสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีส่วนร่วมและเรียนรู้ร่วมกัน ในอนาคตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดทำแผนงานการส่งเสริมและขยายผลเพิ่มเติมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้หน่วยงานภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนจัดสร้างอาคารห้องพยาบาลเพื่อชุมชนด้วย ช่วงบ่ายไปกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองด้านสปป.ลาวตำบลม่วง7ต้นอำเภอบ้านโคกเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภครวม93ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ตำบลบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่ฐานปฏิบัติการกฤติพานุกองร้อยทหารพรานที่3204บ้านห้วยไผ่ฐานปฏิบัติการสถาพรหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่3144บ้านบ่อเบี้ยและกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองด้านสปป.ลาวพร้อมมอบโอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานป้องกันประเทศชาติ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7-9 มกราคม 2568 พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ 7-9 มกราคม 2568 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ